แม่เฮ็ดจักไร่ค่ะแม่นี่
โอ้หกไร่
หกไร่เลยโอ้แม่คือดูแท้ค่ะนี่
จ้า โอ้คนขยันตั้งแต่เกิดทุละ <laughs> เฮ็ดไปใส่อยู่ใส่กินเขาแน่พี่น้องเขาก็หลายยามนั้นก็ไปขายนะชาวกำลังมาซื้อในบ้านของสิละเมื่อนั้นแม่ขายได้เก้าร้อยเงิน
โห
กะหล่ำนะหัวละยี่สิบบาทแต่เขาตัดเอาเลย
ค่ะแม่แม่ท้อบ่คะคนบ่ค่อยเข้ามาจั่งซี้นะคะ
บัดนี้ก็ลังเทียก็ท้อลังเทียก็บ่ท้อลังเทียก็สู้แล้วล่ะเอาก็ปลูกผักขายก็ได้บ่ได้ขายกาแฟก็ได้ซะเนาะ <laughs> เขาก็ขายได้ขายดีอืมเท่าไหร่เขาก็ได้เก้าบาทสิบบาทยี่สิบบาทร้อยนึงเขาก็ได้เป็นของเขาเบิดดีกว่าเขาที่ไปซื้อเขาซื้อกินบ่ไหวดอก
สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขคูสุขคนค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้ผู้จัดการแวคนสวยนะคะ อยู่ที่บ้านไผ่กุดหินค่ะ ตำบลชัยสอ อำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นค่ะพี่น้องนะคะ อยู่ที่สวนของคุณแม่สำรองนะคะ พื้นที่อยู่นี่มีหกไร่ค่ะพี่น้องนะคะเฮ็ดผสมผสานนะคะ เดี๋ยวจะพาพี่น้องไปคุยกับคุณแม่สำรองค่ะ ว่าเพิ่นวางแผนจั่งใดเฮ็ดจั่งใดสวนค่อยได้มีรายได้ทุกมื้อทั้งปีเลยล่ะค่ะพี่น้องนะคะ แล้วก็สามารถจัดแจงพื้นที่ได้สวยงามขนาดนี้ ว่าแม่เพิ่นมีความสุขขนาดไหน เดี๋ยวจะพาพ่อแม่พี่น้องเนาะค่ะเนาะไปคุยกับคุณแม่เพิ่นค่ะ ไปกันเลยจ้า
นี่ค่ะพี่น้องคะเดี๋ยวจะพาพ่อแม่พี่น้องไปเจอกับคุณแม่รองนะคะเนาะ
จ้า
คุณแม่คะสวัสดีค่ะ
จ้าสวัสดีจ้า
คุณแม่เฮ็ดหยังล่ะอยู่เทิงหัน
โอ้ยปลูกดอกไม้ปลูกผักปลูกสุอย่างสุแนวแล้วล่ะเอ้ยสาวไร่สาวสวน <laughs> จ้า
ค่ะชมวิวเนาะค่ะแม่เนาะ แม่คะพื้นที่ที่แม่เฮ็ดเกษตรผสมผสาน
อ่า
อ่าแม่เฮ็ดจักไร่ค่ะแม่นี่
โอ้หกไร่
หกไร่เลยโอ้แม่คือดูแท้ค่ะนี่
จ้า โอ้คนขยันตั้งแต่เกิดทุละ
<laughs>
<laughs> คนเฮ็ดคนมักเฮ็ดมักสั่งคือวานละ
ค่ะแม่
จ้า
เอาแม่คะปีนี้อายุเท่าใดล่ะคะนี่
โอ้หกสิบหก
หกสิบหกแล้ว
จ้า
อู้หกสิบหกก็ยังดูอยู่
เพราะว่าแม่เกิดสองพันห้าร้อย
ค่ะแม่
ปีละกา
โอ
ได้หกสิบหก้แล้ว
เอาแม่คะในส่วนนี้แบ่งสัดส่วนเฮ็ดหยังแหน่ค่ะแม่
โอ้อันนี้ก็เลี้ยงปลา
อืม
ร่างเลี้ยงปลาแล้วนี่ก็มาปลูกสวนดอกไม้
ค่ะ
บ่อทั้งเทิงคือเฮ็ดบ่อกุ้งหากบ้านใหญ่ดอกกุ้งปล่อยกุ้งอยู่
โอ้มีบ่อกุ้งพร้อม
กุ้งกามนั่นแหละ จ้า
ผุ่นเด้อค่ะพี่น้องบ่อกุ้งคุณแม่จะอยู่ผุ่น
เออบ่อกุ้งทั้งเทิง
โอ้มีฮอดบ่อบัว
อะไรก็ สาดอกบัว
มองชมวิว
เด้อ จ้า
โอ้ดูแห้ง
เฮ็ดหลายอย่างก็ดอกละ
ค่ะแม่คะส่วนทางด้านนั้นน่ะคือเฮ็ดเอาไว้เฮ็ดนานำบ่คะแม่
เฮ็ดหลาย เฮ็ดนานะเฮ็ดนาก็อีกอีกสามไร่ต่างหากนะเฮ็ดนาน่ะ
โอ้
อืม
โอ้พี่น้องคะเมืองบ้านพักเนาะค่ะเนาะแม่เนาะ
เอออันนั้นร้านกาแฟของลูกนี่ละ
โอ้ ค่ะเป็นร้านกาแฟ
จ้า
โอ
ร้าน้กาแฟเขาเอิ้นทุ่งนาคาเฟ่นั่นล่ะ
ค่ะแม่
จ้า
โอ้ แม่คะข้องใส่ไก่นี่มีจักข้องค่ะแม่อยู่นี่
เออนั่นก็อ้อมนี่แหละล่ะนะอ้อมสามไร่นะตั้งแต่เฮ็ดของใส่ไก่นี่ก็สามไร่
อ้อมเลย ค่ะ
จ้า
โอ้ แต่ว่าคุณแม่นี่มักปลูกดอกไม้แห้งเนาะค่ะแม่เนาะ
จ้า
แม่คะดอกไม้นี่เป็นพันธุ์หยังค่ะแม่
โอ้อันนี้ก็พันธุ์อหย่างเขาเอิ้นน่ะซื้อยากๆดอกละของพวกประเทศนอกของเขานะ
ค่ะ โอ
บ่ใคร้จำได้ดอกละ
แต่ว่างามเนาะค่ะแม่เนาะ
อ่า
แม่ปลูก
หน้าหน้านะเขาก็ตัดได้ละพอปีใหม่มาเขาก็ตัดถิ่มก็ปรุงไปเรื่อย
เอาบ่
จ้ามันมันตัดออกแล้วขึ้นไปหักปลูกได้ปลูกง่ายๆนะเขาจะตัดถิ่มเบิดมันเกิดไหม
โอ้แม่ แม่ปลูกเทื่อเดียว แต่ว่า
ปลูกแค่เดียวแล้วเลย
โอ้ปลูกเทื่อเดียวแล้วเลย เอาแม่คือง่ายแท้
อ่าก็ตัดถิ่มมันปรุงขึ้นมาใหม่
โอ
ปรุงขึ้นมาใหม่แล้วนี่เป็นด้อกเบิดปีบ่ซาดถ้าเขาบ่ายไปมันเหนียว
โอ้ ง่ายเนาะค่ะเนาะแม่แบบนี้เนาะ
จ้ามันเหนียวมันเหนียวบ่ายบ่ได้
ค่ะ
อันนั้นก็ดอกกระดาษดอกอันสมมตินั่น
โอ้ เอาแม่คะปลูกหลายปานนี้แม่ปลูกไว้ให้เขาถ่ายรูปไปซื้อหรือว่าไว้แต่ขาย
ถ่ายถ่ายรูปละถ้าพันธุ์มันมาเขาก็ถ้าผู้ใดอยากได้เขาก็ขายพันธุ์ของมันนะ
พันธุ์นำค่ะแม่ อืม จ้า
มันมีพันธุ์ดอกกระดาษดอกคอสมอสนะนั่นดอกสีขาวน่ะมันก็มาเองมันน่ะนะ
ค่ะแม่
มันมันเกิดของมันเองเนี่ยพันธุ์เดียวกันนี่แหละนะ
โอ้ โอ้ สุดยอดแฮง
พ่อพอค่อยรู้จักซื้อ
ค่ะพี่น้อง
แต่ก็ปลูกเต็มเบิดละหอยสอนไก่อย่างอย่างมีสุอย่างสุแนวละ
ค่ะ เอาพี่น้อง
ก็เลยตัดถิ่มที่เฮ็ดไหม
ค่ะ พี่น้องคะคุณแม่เพิ่นบ่ได้ปลูกแค่ของสวยๆงามๆเด้อค่ะ ของกินได้ก็มีบักหลายหนึ่งเนาะค่ะแม่เนาะ
อ่าหลายอย่างหลายแนวโพดต้นพร้าวต้นอย่างกระไรต้นพร้าวก็หาสิบต้น
ค่ะ โอ้ ต้นพร้าวนี่ห้าสิบต้น
ฟังพุ่นกับฟังนี่นะปลูกปีนี้ละปลูกปีนี้ละเบิดนะ
อื ม ค่ะ เอาแม่รองคะไอ้พาพ่อแม่พี่น้องค่ะมาเมืองเพราะว่าเมืองแล้วอยู่นี่เนี่ยคุณแม่ก็บ่ได้เฮ็ดแค่ของสวยๆงามๆเฮ็ดเกษตรผสมผสานพร้อมเนาะค่ะแม่เนาะ
จ้าจ้า
แม่คะจุดเริ่มต้นเลยที่เฮ็ดให้แม่เฮ็ดผสมผสานนี่เพราะหยังคะแม่
โอ้ก็ปลูกไปสิละหลายเฮ็ดไปสิละเฮ็ดไปแต่อยู่ใส่กินเขาแน่พี่น้องเขาก็หลายยามนั้นก็ไปขายนะใช่เพิ่นกำลังมาซื้อไปในบ้านของสิละซื้อทงนาเพียเพิ่นมาซื้อมันก็มีกะหล่ำมีสุอย่างละ
ปลูกทุกอย่างเลย
กะละ จ้ากะหล่ำคะน้ามีทุกอย่างเลยสลัดอย่างมีเบิดวันนี้มันก็ช่วง้
โอ
ช่วงเขาขายเบิดแล้วก็คือเริ่มต้นไม้ปลูกไม้จ้ะผักบุ้งผักหยังแล้วแต่เพิ่นอยากได้เพิ่นก็มาหาเอาสิละมีสุแนว
โอ้ ค่ะแม่
อันนี้ก็บักแตงกำลังที่เป็นหน่วย
โอ้ ค่ะ โอ
เออ้
โอ้ แม่คุณแม่ดูแฮงเด้อค่ะพี่น้อง
เออ นี่ละ
พู้นน่ะ
พันธุ์นี่ละมันงามนะตะกี้ว่าพอได้หน่อยๆอันนี้มันขยายคักได้หลายพูดมัน
ค่ะ โอ
อันนี้บัก๊แตงกำลังเริ่มเป็นหน่วยแล้วก็ปลูกพันธุ์พอเดียนนั่นละนะ
ย ค่ะ
พันธุ์พอเดียนแต่บักแตงนะ
โอ้ เอาแม่คะ แม่คิดว่าการปลูกทุกสิ่งทุกอย่างแบบนี้มีข้อดีจั่งใดแหน่คะแม่
อืมโอ้พอดีนะติละไปว่าเขาก็ปลูกไปก็มีความสุขไป เฮ็ดไปจะละ <laughs> เฮ็ดไปบัดนี้ก็มีสดชื่นแน่บ่ทำให้เฮาเมียได้ล่ะมีแต่อยากเฮ็ดอย่างเดียวเลยมีแต่อยากเฮ็ดอยากกลกลหนานนึงหนานนึงข้าวเดียวแล้วทวนเอาทวนเอาแล้วว่าเขาห่มเขาเงาพอแล้ว
อืม บ่คิดว่ามันเมื่อยเลย
บ่แล้วบ่เมียบ่หยังอะล่ะ
โอ
ผู้ใดก็มาถามเฮ็ดเมียบ่บ่บ่เมียซั่นดอกว่า
้ ค่ะ
เบิ่งดอกไม้แน่เบิ่งนั่นเบิ่งนี่ก็สิล่ะเฮาก็ฮักของมันเฮาให้ตอนเฮาก็ฮักเด้น่ะเฮาก็นี่ล่ะก็เฮ็ดสัตว์นี่ล่ะเฮ็ดไปจังซี่แล้ว
ค่ะ โอ้
มันก็มีชีวิตที่หนึ่งของเฮาอีกไหม
สุดยอดนี่นี่คือความสุขของการทำเกษตรเนาะค่ะแม่เนาะ
จ้า
โอ้ ได้สุขภาพพร้อม
จ้า
สุขภาพกาย สุขภาพใจพร้อม
จ้า
โอ้ เอ้าแม่คะยามเห็นผลผลิตของเราหลายหลายอย่างจั่งซี้ เป็นจั่งใดแหน่คะแม่ ความรู้สึกแบบว่าซื้อเขากินกับเราได้เก็บกินในสวน
โอ้เฮานั่นเฮาบ่อึดกินบ่ล่ะเฮากินเฮาก็บ่เป็นหยังเพราะว่าเฮาบ่บ่เล่นหว่านเล่นยาบ่เล่นหว่านเล่นยาปุ๋ยเฮาก็เอาปุ๋ยคอกธรรมดาของเฮานี่ละเฮาก็ไปต้องซื้อขี้งัวเขาสามสามถุงร้อยซื้อละเสียสี่ร้อยห้าร้อยเงินเสียมาถิ่มไว้เฮาก็มาใส่ได้ปุ๋ยคอกล่ะนั่นละมาใส่มันก็งามย้อนปุ๋ยคอกนี่ละปุ๋ยอันนั้นเฮาก็บ่เท่าไหร่ดอกก็ซื้อมาเล็กๆน้อยๆจ้า
ค่ะ อืม ค่ะแม่ โอ้ สุดยอดอีหลี เอ้าแม่คะเฮ็ดมาจักปีค่ะนี่
อืม โอ้เฮ็ดมาเรื่อยๆตั้งแต่ที่ไหนพุ่นล่ะแต่สมัยกี้หาบบัวยังหาบเท่าซุมื้อนี้
โอ้
<laughs> มันอยู่ใกล้ๆสิก็หาบหดเอาอยู่ใกล้เสียหาบหาบผู้พ่อก็หาบละทั้งหาบทั้งหดทั้งเอาใดหดท่อกัน
อ
เอาใดหดืพร้อมหาบพร้อม
ม จ้าแม่
เวลานั้นเขาก็มันก็บ่อึดอยู่อึดกินเด้พี่น้องพี่น้องมาก็เก็บฝากมันบ่ซื้อเขาก็ให้ไปกินนี่เสียื
อ ม
วันนี้เพิ่นมาสิก็มาซุ้มหมู่ซุ้มพวกซุ้มไปฟ้อนไปรำน้ำกันเสียละเขาก็มาเท่าสองรถเมื่อนั้นแม่ขายได้เก้าร้อยเงิน
โอ้ โอ้
กะหล่ำน่ะหัวละยี่สิบบาทให้เขาตัดเอาเลย
ค่ะแม่
อ่าหัวกะหล่ำให้ปลูกกะหล่ำเบิดด้วยน่ะเดี๋ยวนี้มันเบิดแล้วมันปลูกไม่น่ะ
โอ
เขาจะซื้อแผง้ มาแผงละร้อยเขาเฮ็ดให้เขาพ่อให้เขาน่ะเขาไม่ได้พ่อเองเขาไปซื้อเขา
ค่ะ
ซื้อเขามาลงเอาเลย
โอ้ เว้าง่ายง่ายแม่จะปลูกแบบว่าหมุนเวียนตามฤดูกาลจั่งซี้บ่ค่ะ
นั่นละกับหมุนสั้นนี่ละเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่อยู่นี่ละเฮ็ดไปเรื่อยๆสิละ
อืม ค่ะ
เออ
โอ้ สุดยอดอีหลีค่ะ แม่คะ เอ้าแม่คะ ก่อนที่จะมาเฮ็ดเกษตรแต่กี้แม่เฮ็ดหยังอยู่คะแม่
อ๋อที่ได้เฮ็ดหยังก็เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานไปลูกก็มีผู้เดียวผู้ชายลูกทน
โอ้ ค่ะ
มีผู้เดียวลูกน่ะ
โอ
ก็
้
สิละก็เฮ็ดไปสิละเฮ็ดมาสิละเฮ็ดเรื่อยๆก้นอยู่ซั่นนี่แหละทั้งก้นทั้งปลูกสิเนี่ย
ค่ะแม่ โอ้
เฮ็ดมาเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วล่ะทั้งพุ่นก็เป็นมะเขือมะเขือมะเขือมันจากไรเนี่ยละมะเขือตะกี้ก็แดงจะไรงามหลายแล้ว
ค่ะ
นี่เด้เป็น
โอ้ แม่คะปลูกบ่น้อยเดะค่ะนี่
หลายปลูกไปเรื่อยๆสิละ
โอ้ เอ้าแม่คะ
เขาไปขายที่ผู้ใดต้องการหยังมีบทสุอย่างเสียละมีผักกันบ่มีผักนี่มีสนอกกับข้าวเดียวได้เบิดละ
ค่ะ ค่ะ
เสียหลายร้อยอยู่ไปขายนะ
โอ้ขายทุกมื้อเลยบ่คะแม่นี่
เสียละห้าร้อยหกร้อยอยู่ ฮะ
ขายทุกมื้อเลย
บัดนี้บะมือไปแล้วคันว่าเขาบ่บะเขาก็บ่ได้เห็นเวียกเขาเราต้องบะ
อืมนี่บ่ค่ะม่วนที่จะไปขายมื้อนี้
นี่ละแต่มาทันเลี้ยวดอกต้องบักเขียอันนี้
โอ
อันนี้ผักคะน้าน่ะล่ะผักคะน้าผักกะเนี่ยผักคะน้าผักกะ
้ โอ้ แม่เก็บแต่เช้าพู้นติซั้นนี่
เก็บเนี่ยมัดไว้เรียบร้อยแล้วเนี่ยผักคะน้าผักกะเนี่ยมีสุยาวนี่เขาเอิ้นผักกวางตุ้งเนี่ย
โอ้ อันนี้คือเราไปขายเองหรือว่าไปส่งเขาแม่
เนี่ยผักกวางตุ้งเขาเฮ็ดมัดใหญ่ล่ะป่ะสิบบาทสิบบาทนี่แหละล่ะมัน
ป๊าด สิบบาท
เนี่ยเฮ็ดแบบที่ละให้คนกินไปใส่เขาก็สอนเพราะเขาขายถูกเขาเฮ็ดหลายก็เขาซุ้มเขาเฮ็ดแต่เขาว่าเฮ็ดอันเฮ็ดน้อยๆสันเดนี่ไม่เฮ็ดหลายเด้นะ
อุ้ย สิบบาทบ่คะแม่นี่
นี่ละ
โอ๊ย
นี่ละ
เหมาเบิดซั้น <laughs>
เออ สิบบาทสิบบาทเดี๋ยวแม่เฮ็ดมิตรบัตรยังไง
โอ
ก็ละอย่างละห้าอย่างละสิบนะได้หลายเดี๋ยวนี้ก็ร้อยสองร้อยเด้น่ะ
้ ค่ะแม่
เออละได้มือละหลายร้อยอยู่ที่ไปเก็บบักเขียบักเขียก็ถูกละสิบบาทก็ถูกว่าไงไปใส่เขาก็สะออนเอาผู้ละสองถุงสามถุงเอาหลายๆอย่างผู้ละคนในบ้านน่ะผู้เดียวซื้อหกสิบบาทก็มีเอาหกอย่างมีมีเบิดสุอย่าง
อืม ค่ะ
นั่นละมีเบิดสุอย่างเห็นไหมแต่บักแตงที่ที่แพงมันน่ะบักแตงที่โลละยี่สิบ
เว้าง่ายง่ายซะว่า ค่ะแม่
เอาซุ้มนี่ค่อยสิบบาทเบิด
โอ้ เว้าง่ายง่ายซะอยู่นี่นั่นมีเบิดทุกอย่าง
มัดละสิบ นี่ นี่เบิด
<laughs> เอาแม่พาไปเบิ่งแหน่ว่าปลูกหยังแหน่เนาะค่ะเนาะ
เนี่ยนะครับผัก
โอ
แหนงกะหล่ำก็มีเขาก็ให้เป็นถุงถุงละสิบบาทแหนงกะหล่ำนะบัดนี้มันก็เบิดแล้วมันก็มีแต่แหนงมันที่ก้นปลูกอันนี้ดอกไม้เขาก็โละเอาแล้วมันก็ได้เหรียญดอกกระดาษ
้ ค่ะ โอ้ ผักกายที่ปลายนา
อ่านี่แหละอันนี้ก็ว่านเบี้ยอีกไหมจากนั้นก็มาเขียที่ลงมาเขียอีก
ค่ะ
อันนี้ก็ผักนะผักสลัดนะผักสลัดถ้าซื้อซองนึงก็สิบยี่สิบห้าบาทซองนึงก็ได้หลายๆ
อื
ก้นหนานบ่ทันบุงเขาบ่เบิดเป็นเบี้ยอยู่ก็มีหลายๆจะน้อยนี่ก็งามสดโจโก้ขาวจนพันมันจะน้อยนะ
ม ป๊าด ค่ะแม่ แม่คะ รายได้สูงสุดมื้อหนึ่งได้จักบาทคะแม่
โอ้ยล่ะมันก็หลานมันบ่ทันหลาน <laughs> ได้มาเมื่อนี้มันรุ้นมันก็เบิดหลานกินหลายหลานสองคนมื้อละหลาย
ค่ะ ได้มื้อได้มื้อละจักบาทคะแม่ได้สูงสุดเลย
โอ้ตั้งแต่ก็ได้สองร้อยสามร้อยสี่ร้อยแล้วเต็มเอาของเขาไปหน่อยไปหลายแล้วแม่ก็สองร้อยสามร้อยเป็นที่ละ
อืม ค่ะ
นั่นเที่ยก็ได้หลายได้เที่ยก็ได้น้อยแล้วแต่ของเขามันเบิดแล้วก็คือเริ่มต้นไม่เสียมันเฮ็ดบ่ทัน
อยู่ได้บ่คะแม่
แล้วก็เฮ็ดอยู่ไปจังซี่แหละมือสองมือก็มีรายได้ไปอีกมือสองมือก็มีอีกแต่ว่าหลานน่ะกินหลายหลานน่ะ
ค่ะ
ไปสองคนมาไปโรงเรียนก็พูละห้าสิบห้าสิบก็ไปร้อยเด้กลับขึ้นมาอีกก็ไม่กินอีกได้ละมันซื้อเศร้าซื้อแรงหมด <laughs> มือนึงก็เบิดหลายร้อยอยู่หลานน่ะ
โอ
บาง้เทื่อก็ทันหลานเทื่อก็บ่ทันหลานดอก
ค่ะ แม่คะใน
เด็กกระหล่ำกระหล่ำกำลังเริ่มห่อน่ะล่ะเนี่ยสูตรนี้ขายเบิดแล้วนะ
ในคลองไส้ไก่นี่มีปลาบ่ อืมค่ะ
มันนี่ซื้อมาลุ้นน่ะมาปลูกไม้น่ะเนี่ยปลูกไม้น่ะมันกำลังเริ่มห่อน่ะล่ะเพราะว่าอากาศของเขาเดี๋ยวก็ร้อนเดี๋ยวก็หนาว
อืม จ้ะ
ที่เราผู้เราคนว่าที่ซื้อมาปลูกเขาหยังเพราะว่าหนาวร้อนบ่ห่อห่อบ่ห่อก็ต้องซื้อมาลองเบิ่งสนมันก็ห่อได้ล่ะ
ค่ะแม่
เพราะว่าอากาศเขาบ่คือเก่าแต่กี้อากาศเขาน่ะมันที่ร้อนก็ร้อนแท้บ่หนาวก็หนาวแท้เดี๋ยวนี้มันก็เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวมันได้ดี
อืม ค่ะแม่
ฟังคุณจะงาม
เอาแม่คะ นี่เลี้ยงปลาหยังแหน่คะ
อันนั้นขึ้นชัยอันนั้นผักขึ้นชัย
ค่ะ แม่เลี้ยงปลาหยังแหน่คะนี่ค่ะ
เอามีทุกอย่างทั้งป่าตอนนั้นมาปล่อยปล่อยป่า นิลแม่นบ่บัดนี้ปล่อยปลาดินปล่อยปลาขาวอันนั้นละบัดนี้อีเก๋อีหยังไปซะบัดนี้ก็น้ำมาท่วมได้ล่ะน้ำที่ท่วมทุกปีเด้
โอ
บัดนี้น้ำท่วมไปหมดแล้วก็คือปล่อยไปธรรมชาติบ่น่ะ
้ ค่ะ
บัดนี้เดี๋ยวก็จังได๋บ่ปลาบ้านละปลามาน้ำธรรมชาติเอาบัดเดียวนะ <laughs> บ่ได้ปล่อย
โอ้ ค่ะแม่
มันก็มีปลาคออย่างใส่ได้มื้อละสองโลสามโลพุ่นนี่น่ะล่ะ
บ่ค่ะ
เอ๊ะใส่เบ็ดเด้เบ็ดมันแล้วเด้เบ็ดอ่ะใส่อีปูใหญ่ปู
โอ้ใส่นี่เราก็เอาไปขายบ่ค่ะบัดนี้
นั่นล่ะไปขายเพิ่นก็บอกเพิ่นก็มาซื้อเอาเด้ใหญ่อีปู
โอ้ ค่ะ ๆโอ้
อืม
ๆ เห็นแล้วค่ะเบ็ด
เออเบ็ดก็มีใส่ของเจ้าของที่เรา <laughs> ใส่ใส่ดอ้กใส่ดีละ
โอ อ้าวแม่คะ ตอน ตอนที่แม่จะเฮ็ดเกษตรผสมผสานแรกแรกเลย แล้วก็เฮ็ดเป็น อ่า คาเฟ เฮ็ดเป็นอิหยังจั่งซี้ ตั้งเป้าหมายกับคำว่าเกษตรผสมผสานนี่จั่งใดแหน่คะแม่
เออนาทีมันล่ะ
มีเป้าหมายจั่งใดแหน่
แบบที่ว่าก็ที่เฮ็ดถึงดอกไม้นี่หมายความว่าดูดเพราะเจ้าของอยู่ในสถานที่เฮาน่ะมันบ่เหมาะบ่ได้อยู่ถนนใหญ่เพราะที่ได้คนออกคนเข้าซื้อดีหมดล่ะก็เลยว่าล่ะสนอกบอกลูกนะถ้าที่แม่จังซี่เพราะได้อยู่กับลูกกับเต้าเขาบัดนี้ก็เลยว่าแม่ที่ปลูกดอกไม้ให้แล้วก็มาปลูกผักพร้อมยามคนมาเบิ่งดอกไม้เขาเห็นผักให้เขาซื้อผักพร้อมมันสินะซื้อผักไปกินน้ำสนอกว่านะเลยเฮ็ดนั่นอย่างที่ได้เฮ็ดแต่ดอกไม้ละโอ้ยสนอกปีนึงกูบ่ได้จากบาทนอกบ่มีแนวได้สนอกแล้วว่าน่ะต้องปลูกผักปะน้ำก็เลยปลูกผักน้ำซะเนี่ยล่ะปลูกผักน้ำมันนี่น้ำซะเด้นั่นล่ะหลังเทียมันก็คนหน่อยคนหลายมันบอกหลังเทียก็บ่มีคนไปจังซี่หาได้หาบ่เสียวันนี้ก็เลยจะกระจายออกโอ้สนอกเฮ็ดมันหลายๆเลยบ่ได้เงินสนอกเพราะความมันบ่เหมาะมันบ่ถนัดสถานที่เฮาบ่ได้อยู่ถนนใหญ่คนบ่ได้แวะสินะบัดนี้หลังเทียหลังเทียก็หลายคนรู้จักเขาก็มาเรื่อยๆจังซี่นะมามาเบิ่งเพิ่นว่าก็วิวดีหม่องดีงามจังซั่นซี่เพิ่นก็ว่าไปซั่นล่ะเพิ่นท่วงเฮานะว่าให้เฮานะเนี่ยดอกไม้เนี่ยเพิ่นก็สอนในตอนนั้นแม่ปลูกหลายเด้ล่ะสองไร่นาทั้งเพิ่นก็แม่นเด้ทั้งต่ำๆพุ่นตะวันเด้ให้นั่นปลูกตะวันเบิดเด้บางแล้วมาน่ะ
อืม ค่ะ อืม ค่ะแม่ อื
ปลูกตะวันเบิดเด้มีแต่ดอกไม้เบิดเด้บ่มีผักจังซี่เด้แต่แกเลยคิดว่าจะปลูกผักผสมน้ำเด้ตะกี้ตะวันเต็มเบิดเด้ให้ไตก็ปลูกให้ฝุ่นก็ปลูกปลูกเบิดซุให้เด้ตอนนั้นน่ะปลูกหลายๆบัดนี้ก็เลยลูกลูกบ่สบายก็เลยโอ้ยปลูกผักขายเด้อเว้ยสนอกบัดเขาหม้อเขาเทียนมาตั้งค่อยปลูกไม้ดอกไม้สนอก
ม ค่ะแม่
เออมันที่งามมันที่สวยงามดอกอันนี้ละมันที่เต็มไปหมดเลยเด้ไฟน่ะไฟนี่ปลูกดอกไม้อันนี้
ค่ะ ค่ะแม่
มันนี่ไฟนี่ก็ปลูกหลายๆอย่าง
ค่ะ แม่พาย่างไปเบิ่งด้านพู้นแหน่ค่ะ มีหยังแหน่เนาะ
เออทั้งพวก
จ้ะ
ปลูกปลูกเขียปลูกกันนั่น
โอ้
นี่มันก็งามดอกละ
ก็คือแม่ก็ แพลน ว่า เออ เพราะว่าพื้นที่เรานี่บ่ได้ติดถนน ก็เลยอยาก
อ่าละ
อยากเฮ็ดอิหยังที่สามารถดึงดูดคนได้จั่งซี้เนาะค่ะแม่เนาะ
ก็เลย เออละ เออเดี๋ยวปลูกผักปลูกปีค่ะคนมาเที่ยวก็เพราะเขาซื้อของเขาไปกินจังเสีย
อืมค่ะ
ละ อันนี้ผักคะน้าผักคะน้ารุ่นขาใหญ่แน่ล่ะผัวเบิ่งบ่รู้เบิ่งเห็นบ่ผัวมันพันใหญ่พันเนี่ยเขาว่าเขาได้กินแซ่บเนี่ยใหญ่จนแตกกูได้ล่ะเนี่ยเนี่ยมันอ้วน
อ๋อ อืม จ้ะ อืมโอ้
พันอ้วน
แบบใหญ่เลยค่ะแม่
เออมันแบบพันใหญ่เขาเอิ้นห้องห้องเต้ซั่นตินะ
ค่ะ
แล้วมันหวานเห็ดหอมเขาเอิ้นเห็ดหอมนะ
คะน้าฮ่องเต้เนาะค่ะแม่เนาะ ค่ะเอาแม่คะข้างๆนี่ต้นอิหยังล่ะนี่ค่ะ
คะน้าเห็ดคะน้าเห็ดหอม อันใดหาละดอกไม้นะคนบ่รู้คนว่าผักชีนี่ล่ะดอกมันน่ะดอกคอสมอสน่ะหลายๆสีล่ะ
ต้นข้างๆ คอสมัสบ่ค่ะ
คอสมอสคอสมอส
คอสมอส ดอกเพิ่นสิเป็นแบบใดคะแม่
นั่นเด้แบบต้นมันเด้ฝากไปเบิ่งดูนั่นน่ะต้นน่ะเขาน่ะต้นนั่นน่ะ
ไสแม่พาไปเบิ่งแหน่ค่ะ
มันที่มีหลายสีหลายอันมันหักเดี๋ยวนี้มันเบิดคือว่าแล้วเนาะมันโลนเบิดแล้วเขาก็เอาในมันเบิดถ้าเขาบ้านระยะนี้บ่ได้พันดอก
อืม ค่ะ ค่ะแม่
มันได้เป็นช่วง
โอ้ ผักนี่ปลอดสารอีหลีเด้อค่ะพี่น้องนี่มีหลักฐาน
เออพุ่นน่ะ <laughs> อืมบ่บ่มีหวานยาผู้เฮ็ดก็บ่เฮ็ดบ่
โอ้ ค่ะ โอ้ นี่บ่ค่ะแม่ อันสีชมพูนี่บ่ค่ะ
นั่นละปลูกห่างๆขยายดีๆมันที่งามฝุ่นใหญ่มีหลายพันธุ์มันหลายดอกผสมกันน่ะ
ค่ะแม่
อันนี้ผักชีน่ะผักชีลาวบ้านเฮาน่ะกำลังเกิดเนี่ย
อืม โอ้ นี่บ่ค่ะ
นี่ละคอสมอสน่ะ
โอ้ ที่เขาปลูกกันเป็นแปลงใหญ่ๆจั่งซี้เนาะค่ะแม่เนาะ
เนี่ยนะหลายๆแม่ปลูกเต็มหมดอยู่เนี่ยมีทุกสีน่ะมันที่ผสมกันเองของมัน
ค่ะ
นั่นละมีทุกสีมันละมันเหลือ้
โอ
อันนั้นก็ดอกกันนั่นเฮาบ้านเฮาซื่อๆดอกนะ
โอ้แม่คะคลองไส้ไก่ล้อมเลยเนาะค่ะ
อ้อมเบิดมันนี่อ้อมไปพุ่นพุ่น
โอ้ปลูกบักแตง บัก บักเขือ
อ่า อ่าบักเขียให้น้าก็บักเตงเอาบักกันอื้อ
ค่ะ
น้อยๆบ่ปลูกหลายบักอื้อนะให้น้าเพิ่นดอกนั่นตะไฟน่ะพี่น้องกันนี่ละ
ค่ะ ปลูกบักอึพร้อม
พี่น้องกัน
เลี้ยงปลาโอ้
อ่า
มีไผ่ มีหยัง โอ้ มีทุกอย่างเลยเนาะค่ะแม่เนาะ
มีทางฝุ่นกับฝุ่นก็ของพี่นางแล้วบักพร้าวแล้วก็เป็นหน่วยแล้วแล้วปลูกก่อน
ค่ะ แม่รองคะ ตั้งแต่เฮ็ด เอ่อ เกษตรมานี่เคยเจอปัญหาอิหยังที่เฮ็ดว่าให้แม่ท้อแหน่บ่คะ รู้สึกว่าเมื่อย
บ่แล้วบ่เป็นหยังแล้วอันหนึ่งบ่เป็นหยัง <laughs> หาบพุ่นว่าหาบโหดอ้าวนี่ก็ใกล้สิก็หาบไปเลยเด้อค่ะเดี๋ยวใส่โดนขวาตักน้ำหาบโหดเอาซุ้มอยู่ใกล้อ่ะอันซุ้มนั้นก็ใส่ยาก็หดซุ้มนั้น
ค่ะแม่
อันอันเดี๋ยวบ่ถึงใส่ยางบ่ถึงหลังจากก็ถึงหักบ่หดหดเอาว่ามันแดดหลายแดดหลายบ่เปียกฝนมันแหมเบิดเลย
โอ้ย ค่ะ
บ่ได้ผล
โอ้แม่คะอยู่นี่คือวิวดีแรงแท้พู้นพี่น้องคะแนมเห็นแบบโอ้ยภูเขา
บ่ได้ผลกับบ้านไหม เออมันเห็นผู้เห็นหยังแล้วเพิ่นก็สอนเพิ่นว่าวิวงามบางแล้วมาบ้านเบิดได้ล่ะให้นั่นเป็นตะวันเบิดได้ให้นั่นน่ะมันที่งามคนที่หลายอีหลีตอนนั้นน่ะ
อ๋อ ค่ะค่ะ
อืมเป็นตะวันเต็มเบิดเลยแม่วานเบิดเพชรเบิด
ค่ะ
บัดนี้ก็เลยถึงคนก็บ่ใครมีหลายแน่คนก็เฮ็ดหลายๆบ่น่ะ
แม่ท้อบ่คะ คนบ่ค่อยเข้ามาจั่งซี้นะค่ะ
บัดนี้ก็ลางเที่ยก็ท้อลางเที่ยก็บ่ท้อลางเที่ยก็สู้แล้วล่ะเอาก็ปลูกผักขายก็ได้บ่ได้ขายกาแฟก็ได้ซะเนาะ <laughs> ปลูกผัก
บ่ได้อันหนึ่งก็เอาอันหนึ่ง
อันแล้วบ่ได้บ่ได้ขายกูมีเงินแล้วซั่นดอกเฮ็ดแต่เฮ็ดบ้านให้ลูกก็ได้แล้วหลานก็ได้แล้วซั่นดอกว่า <laughs> บัดนี้ถนนเขาที่มานี่เด้ล่ะสายรอบเมียงนะ
อา
เนี่ยนี่ก็ใกล้กันนี่ล่ะเขาที่ถนนสายรอบเมียงซั่นดอกอย่าเฝ้าตายเด้อซั่นดอกว่า <laughs> ถ้ากลัวเบิ่งความเจริญคนซั่นดอกว่าถ้าปลูกผักปลูกดอกไม้ให้หลานก็ซั่นดอกรถเขาแล่นมาเขาต้องแวะซื้อว่าซั่นดอก
ค่ะแม่
เออเขาต้องแวะนี่แล้วเขาเห็นดอกไม้งามๆซั่นดอก
โอ้ เว้าง่ายง่ายก็เคยท้ออยู่ เพราะว่าคนบ่ค่อยเข้ามา แต่ว่า
เออมันอยู่ไหน
เราก็มาปลูกผักเพิ่มเติมเพื่อที่เราจะดึงดูดให้เขาเข้ามาหาเราเนาะ
เออเพิ่มเติม เออเขามาหาพ่อเขาเห็นผักเห็นหยังเขาก็ซื้อไปกินเสียน่ะ
อืม เอ้าแม่คะ ตอนปลูกแรกแรกนี่เคยคิดบ่ว่าแม่สิขายบ่ได้ สิเอาไปขายไสน้อจั่งซี้นะ
บ่บ่คิดอะเพราะว่าบ้านเฮามันซื้อกินดีเฮ็ดซุ้มเขามาขายน่ะซุ้มเขามาขายรถเข็งมาน่ะเขาเฮ็ดน้อยๆเฮาต้องเฮ็ดใหญ่ๆจังเห็นนี่เห็นบ่ไปขายแป๊บเดียวก็เบิดเนี่ยน่ะเพราะเฮาเฮ็ดบักใหญ่ <laughs> ของเขาเองนะ
อืมเรา
เขามาขายให้เขานี่เขาซื้อมาตลาด
โอ
รับมาจากตลาด้ เขามาขายมัดน้อยให้เขาแม่นบ่ล่ะ
ค่ะแม่
เอาละเขาก็คนก็ซื้อดีของนี่ของเขาเองมัดเป็นไงเอาแม่ลกไปปลูกแม่
ลูกค้าบ่คะนี่
<laughs> พี่น้องกันมาซุ้ม
โอ้ลูกค้าหลักฐานคาตาค่ะพี่น้อง เออลูกค้ามาซื้อ <laughs>
ซุ้มปลูก ซุ้ม ซุ้มปลูกน้ำกัน
อ๋อ ปลูกนำกัน
<laughs> ปลูกน้ำกันมาหา <laughs> ได้บ่
โอ้ แม่สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะโอ้ยทำกำหากำดอกไม้
สวัสดีค่ะ โอ้
เราเอาไหนดอกไม้
ค่ะ
เอาไหนดอกไม้ไปบ้าน
อืม แม่คะ ปีนี้อายุเท่าใดล่ะค่ะ
เจ็ดสิบสองจ้า
ดูคักคือกัน
เจ็ดสิบสองแล้ว ดูคัก
ดูปลาผักนี่ก็เยอะแยะคือกัน
โอ้
ไปบ่ไปเบิ่งบ่ดิ
โอ้
ไปเออไปส้มแม่ไปน้ำเล้าแม่
อืม พากันไปขายไสล่ะคะแม่
อันนี้ลูกสาวเรา
เอา
ขายในตลาดด้วย
ลูกเขาขายอยู่ตลาดคูไซ
ขายอยู่ตลาด
ตลาด
โอ
ลูกเราขายตลาดคูไซ
้ แม่บ่เมื่อยบ่เฮ็ดเกษตร
โอ้ย
อันมันก็มวนนั่นแหละ
มันก็ม่วน
<laughs>
ใครก็อยู่ซื่อๆเนาะค่ะแม่เนาะ
จ้าออกกำลังไปในตัวความ
อืม
เออ สุดยอดเลย
แล้วเที่ยเขาไปในบ้านเห็นซุ้มเขาบ่มีเวียกเขาก็เล่นโอ้ยจากกูบ่เล่นคือสู่ดอกบ่มีรายได้สนอกว่า
แม่น ได้มื้อละร้อยสองร้อยเขามื้อก็มีแฮง
เออมีความสุขก็สร้างสุขสบายก็สร้างดอกยามไปฟ้อนหลายเอ้ย
บ่ได้หลายดอกได้มื้อละสองร้อยสามร้อย
ซอยเอไปแม่มาค้าสาวผักเลยซุ้มในบ้านเขาแต่งถูกก่อนแล้วเอาแต่งไปสัวกูสนอกกูแต่งรุ่นสู่ดอกสนอกว่าแล้วแต่แม่ที่สวยที่งามสนอกขายเฮ็ดเวียกเขา
สองเท่า
ค่ะ
บ่ได้เฮ็ดอย่างนี้ซุ้มในบ้านน่ะ
ค่ะ
เขาบ่เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานคือเฮาเฮาเด้อโอ้ยตำหน้าตำหลังอะเดตอนใด
ค่ะ แม่ลองคะ แม่ลองคิดว่าเกษตรนี่สามารถให้คนเราอยู่ได้บ่คะแม่
อยู่ได้ล่ะถ้าผู้ขยันผู้มักเฮ็ดนะถ้าใดผู้ใดขี้ข้านก็คือจังไดล่ะ <laughs> เนาะถ้าผู้ขี้ข้านก็เจ้าแบบในบ้านล่ะไปเขาบ่เฮ็ดก็มีแล้วเขาได้กินน้ำลูกน้ำเต้าเขาละเขาที่ไปอาศัยแน่บ่ได้เพราะว่าลูกเขาก็หามีครอบครัวคือกันหาซอยกันน่ะล่ะเขาต้องหาซอยกันเนี่ยมื้อน่ะแต่ว่าผู้ละคนอยู่ในบ้านเขาก็ว่าลูกเขาส่งให้ก็ส่งมาคือกันแต่เขาจะเก็บเป็นบ่ล่ะเขาจะเก็บเอาไว้ยามมีจำความจำเป็นเขาก็ค่อยเอาออกมาใช้ถึงว่า
อืม
แม่นบ่ แต่กี้ตะกอนคนมายืมแม่ผู้ใดล่ะมามายืมร้อยละร้อยละผู้ใดล่ะแต่สมัยแต่แกแต่กี้มันบ้านมีลูกมีเต้ามีลูกผู้เดียวบ่ลูกก็ไปเรียนหนังสือมันก็มาเรียนแล้วคนบ่อึดแต่ผู้ที่มาเอานำเฮาน่ะเฮาก็ผู้ให้แน่ว่าให้แน่บ่ล่ะเฮาก็เก็บเวลาเฮาก็ปลูกมาแต่ใดเท่าใดปลูกของนั่นล่ะปลูกของขายน่ะแต่กี้ปลูกไหนาเป็นแต่กี้เป็นไหนาเป็นซีโน่แต่ใส่ไว้แกหาบบ่ได้ล่ะทีละไหนาสองไหนาผู้ใดหาบโหดอย่างเดียวผู้นี้มัดปานนั้น
ค่ะแม่ ค่ะ อืม
<laughs> แต่ยี่สิบกว่าปีสามสิบกว่าเลยน่ะ
จ้าแม่
สู้มาแต่ปานนั้นน่ะล่ะสู้มานะ
เอาแม่คะ ไอ้ความรู้สึกแม่ซื้อเขากินกับเก็บกินในสวนเรานี่มีความรู้สึกจั่งใดแหน่คะแม่
โอ้ยล่ะคันซื้อเขาก็บ่อยากซื้อเขาย่านยาเขาย่านยาอันนี้เขาเขากินยางบ่เป็นหยังของเขาเขาบ่ได้เล่นวันเล่นยาคือเขาเขาก็สนุกกินแล้วล่ะแม่นบ่ล่ะสนุกกินซุ้มมาซื้อก็มาซื้อเป็นสิแหละมือผู้ซื้อให้เขาน่ะ
ค่ะ
ที่เราเห็นบ่มีแต่บัดไปยังไงเฮ็ดอ่ะเป็นจ้างอลังการยายแล้วก็ดูเห็นบ่แล้วว่าว่าจังได๋สันยายอ่ะแล้วเฮ็ดลูกเราเอาไปขายเขามีตลาดตลาดคูไซลูกเราน่ะไปนั่งขายตลาดคูไซ
อืมค่ะ
เอาบ่ได้บอกเราเก็บว่าลูกเอาไปปลูกนะ
ค่ะ แม่คะ เคยมีมื้อใดที่เราขายบ่ได้ ขายบ่เบิดบ่คะ
โอ้เบิดซื้อมือละ
เบิดซุมื้อ
เบิดซื้อมือ
โอ้
ก่อนเราจะออกบ้านมันก็ไหว้เห็นวะเขาก็ไหว้อืมไหว้ปู่เอ้ยย่าเอ้ยมื้อนี้ลูกหลานไปขายของให้ลูกหลานขายดับขายดีเด้อผู้ใดจับก็คือเอาสุคนสุคนก็แม่นบ่วางอ่ะล่ะก็ไปขายปั๊บเขาจับก็คือเอาหมด
ว้ายแล้วคนเล่นของตัวนี้
เออไหว้ไปซั่นว่าวอนไปซั่นว่า
เออแม่คะคนที่จะปลูกของขายจั่งซี้แม่คิดว่าเขาควรจะแบบว่าย้านบ่เรื่องการตลาดจั่งซี้นะคะแม่
เออ จักแล้วบ่รู้จักบ่ได้ไปขายตลาดจักเที่ย
อืมแม่ขายแต่นำหมู่บ้าน
ขายแต่นำหมู่บ้านจักรยานนี่ล่ะจักรยานที่ว่าซื้อห้าพันน่ะมันที่มีทางหลังน่ะล่ะแม่ก็ขนใส่ขนใส่ก็ไปตอนนั้นตอนนั้นตอนนั้นในเที่ยเขาก็งวกไปทั้งพี่ทั้งพี่ก็อื่นบ่ล่ะเขาก็บ่รู้เนาะเขาไปบ้านอื่นนะเขาเคยไปขายบ้านเขานี่บ่ค่อยได้ขายไปไหนหรอกเพราะว่ามันหลายคนหลายเจ้าไปขายแม่ก็ต้องไปขายบ้านอื่นละขายไปเรื่อยๆนะน้ำบางวันละ
อืม ค่ะ แม่คะแม่คิดว่าเราควรจะปลูกอิหยังแหน่ค่ะในแปลงเรา เราเราเช็กตลาดแนวใดแบบว่าเช็กเช็กบ่ว่าคนในพื้นที่เรากินหยังอิหยังจั่งซี้น่ะค่ะ
อันเด ตอนเขาไปขายแล้วเพิ่นสิถามหาถ้าเพิ่นถามหาแนวนั้นเขาก็ต้องไปซื้อแนวนั้นมาหว่านมาเพาะไว้
โอ
เออเพิ่น้ที่ถามหามีนั่นบ่มีนี่บ่ไผตู้ไทยไผตู้ลาวบุรพาเออถ้าถ้าหมายความว่าบ่มีสิเขาก็ซื้อมาหว่านหว่านไปจะปลูกให้เพิ่นนั่นจะก็ถามหาผักกาดขาวมาเพาะบางหันเฮาบ่ได้ดอกล่ะมันแมงกินกันเป็นเบิด <laughs> บ่ได้เพาะขาย
มันหวานเนาะค่ะแม่
เออมันบ่ได้เออมันได้เป็นบางอย่าง
แมงมัก โอ
ก็เลยโมโหอยู่ลางเที่ยว่าเอ๊ะต้องไปเอาแนวมันมันบ่กินเนี่ยสลัดนี่มันคือแมงบ่กินเด้ล่ะสลัดเนี่ยอันนี้ก็อยากกินอยู่นะจะช่วยนะอันนี้มันเซาแนวแล้วนะมันกับเอาบักแตงเอาบักเขียวเอาแนวเป็นที่เราเอาพริกเอาไผ่เป็นสลัดแนวมันบ่กินได้นั่นน่ะ
้ อืม
อันนี้แนวกินได้เขาก็บ่ต้องซื้อมามาหว่านเฮาหว่านได้เขาก็บ่ได้ผล
ค่ะ โอ้เว้าง่ายง่ายแม่หาตลาดโดยแบบว่าความต้องการของลูกค้าแม่ก็ปลูกนั่นเลย
ปลูกเลยแหละปลูกที่เพิ่นหา
ปลูกเลยเขาอยากได้หยังเราก็ปลูกเลย
ปลูกเลยแล้ว
โอ้ สุดยอดอีหลี
เออปลูกเลยให้เขาเลยแล้ว
โอ้ พี่น้องคะแม่เพิ่นปลูกผักทุกชนิดเลยค่ะ ขายแล้วก็มีปลาพร้อมนะคะได้มื้อละสองสามโลว่าซั่นบ่คะแม่
อืม อืม จ้ะ
โอ้ นี่เป็นแบบว่า
เป็นปูเป็นปลาแล้วล่ะ
ชีวิตพอเพียงนะคะพี่น้องถามว่า
เออ เอาแล้วทีละแม่จะได้ทำงานแม่
ไสล่ะ <laughs> เอาแม่เพิ่นจะไปเก็บผักเอาแม่ไปเก็บผักต่อเนาะค่ะเนาะ
แม่ที่ล้างผักด้วยบ่น่ะล้างหอม เออแม่ที่ล้างผักละไว้มัดนะเขาเฮ็ดหลายเขาก็
ค่ะ แม่เฮ็ดไปนำแล้วก็เดี๋ยวหนูสิถามแม่ไปนำเนาะ
อ่า อ่า
อ่ะแม่รองคะอยากให้แม่รองแบบว่าเว้าอิหยังเป็นกำลังใจให้ชาวเกษตรกรชาวไทยเราเนี่ยค่ะ
อ๋อ อ๋อ
ให้เป็นกำลังใจในการเฮ็ดเกษตรเนาะ
อ่า จ้าเสร็จแล้วบ่ต้องเรียนบ้านเรียนยาอันเดียวเขาที่มีชีวิตชีวาที่เขาที่อยู่ต่อไปรับลูกรับหลานต่อไปเขาบ่ต้องเรียนหวานเรียนยาเขาใส่ปุ๋ยคอกเขานี่ละปุ๋ยคอกเขานี่ก็งามแล้ว
ค่ะแม่
นะปุ๋ยคอกปุ๋ยอย่างเขาน่ะธรรมดาสารเคมีเขาก็บ่ต้องใส่มันก็กระเดียบ่ต้องใส่แต่บ้านอื่นเขาก็จะใส่อยู่แล้วเขาบ่รู้เนาะบ่เขาก็เฮ็ดธรรมดาแบบนี้แบบเขาพื้นบ้านเขากินได้นี่ละบ่ต้องให้มันเป็นพิษเป็นภัยต่อชีวิตของคนเขาหั่นล่ะเขาก็ปลูกไปจังซี่ละเฮ็ดไปจังซี่ล่ะผู้ใดเฮ็ดก็คือได้เงินได้ครับนะผู้ใดบ่เฮ็ดก็บ่ได้ละเงินนะ
อืม ค่ะ ค่ะ
<laughs> รับจ้างรับใบไปซั่นตั่วเนี่ยเนี่ย
ค่ะ แม่คะ ถ้าแม่ไปเจอเพื่อนบ้านจั่งซี้ที่เขาเฮ็ดเกษตรคือกันกับแม่กำลังท้ออยู่แม่สิบอกเขาว่าจั่งใดล่ะคะ
ก็บอกว่าปลูกนั่นล่ะให้ปลูกโลดบ่ต้องท้อมันเฮาไปขายเฮาก็ขายของเฮาเองเฮาก็ขายได้ขายดีอืมเท่าใดเฮาก็ได้เก้าบาทสิบบาทยี่สิบบาทร้อยนึงเฮาก็ได้เป็นของเฮาเบิดดีกว่าเฮาที่ไปซื้อเขาซื้อกินบ่ไหวดอกถึงเป็นย่านหวานย่านยาของเฮานี่บ่มีหวานมียาเนาะเฮาบ่ได้ใส่หยังเนาะอันนี้ก็หอมซีนะนี่หอมซีเขาก็ซื้อดีนะน้ำร้านเพิ่นเพิ่นเฮ็ดอาหารก็ตามสั่งเฮ็ดอาหารนั่นเป็นลาบเป็นก้อยซะเพิ่นก็ซื้อผู้เอาเพิ่นมัดสองมัดเสียเพิ่นก็เอานั่นแนวนี่แน่สิละก็ขายพอได้อยู่
อืม โอ้ คุณแม่แบบฟังน้ำเสียง สีหน้านี่คุณแม่แบบมีความสุขกับการปลูกการขายแรงเนาะค่ะแม่เนาะ
เออ เนี่ยมันแนวนี้เฮ็ดแนวนี้แต่ว่าคนก็ได้ปลูกหลายแล้วผู้เพิ่นได้หลายที่ได้หลายอีหลีละเพิ่นลงทุนเพิ่นเฮ็ดหลายๆน่ะ
โอ้ ค่ะ
ผู้ละคนเขาก็เฮ็ดเป็นอีหยังก็อันน่ะขาวๆห่อหุ้มไว้น่ะ
เป็นโดมเนาะค่ะแม่เนาะ เป็นอัน
นั่นล่ะ อันนี้เฮาเฮ็ดแบบธรรมชาติของเฮาแบบพื้นบ้านเฮาน่ะเฮ็ดธรรมชาติของเฮาเพิ่นก็ผู้ใดเพิ่นสิได้หลายอีหลีแล้วเพิ่นซื้อไปเนาะเฮ็ดเองไปขายน่ะ
อืม ค่ะ โอเคค่ะ คุณแม่คะ มื้อนี้อยากให้คุณแม่ฝากอิหยังถึง อ่า คนมักปลูกคือกันแหน่ค่ะแม่
เออ เออบ่ต้องท้อแท้ปลูกลงไปโลด <laughs> อันใดเฮามักที่เฮามักละปลูกเฮ็ดไปเฮ็ดได้เฮาก็ได้ดอกผู้ใดบ่เฮ็ดก็แล้วแต่เพิ่นสิเฮ็ด <laughs> เพราะว่าเฮามักเฮ็ดแนวนี้เด้อเด้แต่ผู้บ่มักเฮ็ดเพิ่นก็บ่เซยตุ้ยเพิ่นบ่ฟังเฮาดอกเฮามักปลูกเขาฟังเฮาก็ปลูกไปจังซี่ละมันก็มีความสุขของเฮานี่ล่ะเฮ็ดไปเพิ่นไปจังซี่ละนั่นล่ะ
ค่ะ โอเคค่ะ
อายุหลายก็ค่อยเฮ็ดไปบ่ต้องเฮ็ดหลายๆก็ได้เฮ็ดเพราะเฮาเฮ็ดได้นี่ล่ะเพราะว่าอายุมันก็หลายไปแล้วแต่เฮาหนุ่มมันแน่นคือฮักก่อนบ่ได้เฮ็ดแข็งแรงแบบนั้นบ่ได้ต่อไปก็จะหาบไหวบ่บุ <laughs> ทั้งหาบทั้งโหดเที่ยงอยู่นี่ละ
ค่ะ
ระยะนี้เฮาเฮ็ดได้เฮาก็เฮ็ดไปละปลูกไปเฮ็ดก๊อกๆแก๊กๆตามผู้เฒ่าต่อไปละ
ค่ะ อืม ค่ะ แม่รองคะ มื้อนี้ขอบคุณแม่รองหลาย ๆ ที่มาแชร์ อ่า ประสบการณ์ในการทำเกษตรเนาะค่ะแม่เนาะ
จ้าจ้า
ในการปลูกแล้วก็การทำตลาดค่ะ แม่รองคะ สวัสดีค่ะ
จ้าจ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
ละไปละ
ค่ะ พี่น้องคะ ผู้ใดสนใจก็ลองเข้ามาเบิ่งเด้อค่ะเด้อ
อืมมาเบิ่งมาชมรถมาทำหลายดอกจังน้อยพุ่นละมันกำลังเริ่มมันก็เบิดไปแล้วชุดนึงแล้วหลายชุดแล้ว
อ่า ค่ะ เป็นแบบว่าพลังในของนักปลูกนักขายอีหลีค่ะพี่น้อง
อืมเฮ็ดไปเลยเฮามีกำลังเฮามีมีแฮงเฮามีแฮงเฮ็ดเฮาเฮ็ดไปโลด
ค่ะ อ่า พี่น้องคะ ขอบคุณหลาย ๆ ที่คอยติดตามรายการเนาะค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ